ครับ สวัสดีครับ มาพบพ้อพบเจอพบกันอีกแล้ว ครับ ช่องพาไปกิน กินง่ายๆ สไตล์พาไปกิน มื้อนี้อยู่ดีมีแฮงครับ เลยจัดลาบปลา ลาบปลานิลครับ อยู่ดีมีแฮงมื้อนี้ เลยจัดลาบปลา ลาบปลาต้มปลานิล ลาบปลานิลต้มปลานิล ชุดหนึ่ง โอ้ เป็นตาแซ่บขนาดเด้อพี่น้องเอ้ย หาครับ มากินข้าวแลงนำกันครับบาด พาไปกินกัน มื้อนี้อยู่ดีมีแฮงครับ <laughs> อยู่ดีมีแฮงก็ได้กินหรูขึ้นหน่อยหนึ่ง นี่ละหรูผมแล้วล่ะ มาครับ มากินข้าวนำกัน นี่ก็ 5 โมงกว่าแล้ว แต่ตะเว็นยังอยู่สูงอยู่ บ่มืดง่ายดอก ทุ่มหนึ่งพุ้นจั่งสิมืด กินข้าวตะเว็นครับ กินข้าวแล้วก็เบิ่งโทรทัศน์พักผ่อน ตามสไตล์ บ่เลาะบ่เที่ยว อยู่ผู้เดียวสบายใจ มาเด้อครับ มากินข้าวนำกันครับบาด นี่ครับ พาไปกิน เผื่อหมู่คิดอยากนำว่า หมู่สิคิดอยากนำอยู่เด้แนวนี้ ยุงก็หลาย ครับ ไปลงมือกันครับบาด หิวข้าวแฮงเลย